สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องแล้วล่ะครับ เอาสินค้า5 กิโลครับเสร็จเรียบร้อยเข้าบ้านแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย แม่ยายกี้ครับทำงานหนักครับมื้อนี้เบิดมื้อ <laughs> เป็นสั่นครับ พี่น้องก็เบิ่งนำกันครับ นี่ครับ นี่คือตะไคร้พี่น้อง หัวสิงไคร้ครับ
7 กิโล
นี่ครับ นี่เอาส่ง ลูกค้านะครับเตรียมพร้อม5 กิโลครับผม ประมาณนี้ครับ คือบรรจุถุงครับ พร้อมส่งพี่น้องเลย1 กิโล พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับ การทำงาน ครับ2 กิโลครับ3 กิโล3 มัด4ครับผม5ครับผม <laughs> โอ้หลาย นี่คือ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยบรรจุถุงครับผม พร้อมส่งเลยครับ อากาศเย็นๆแล้วครับมื้อนี้ เย็นแล้วครับ มื้ออื่นย่านหนาวอยู่ครับมื้อแลง ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่คือบรรจุ เตรียมส่งลูกค้าแล้วครับผม นี่คือบ้านสวนยูฟ้านายูโร บ้านสังแป้นครับตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครพี่น้อง ทำไป เรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆมือละเล็กละน้อยพี่น้อง <laughs> พอได้มาหน้าครับ มือสองสามมือยังได้เกี่ยวเขาพี่น้อง บ้านพี่บ้านน้องเฮาเกี่ยวหรือบ่เนาะ ช่วงนี้ช่วงเกี่ยวเขาครับยากอยู่ บ้านสันแปนก็เริ่มเกี่ยวแล้วครับ เริ่มเกี่ยวตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ล่ะ 12 13 พุ้นครับ เข้ากลางพุ้นครับ นี่คือข้าวล้มเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> ข้าวยายจี้ล้มนอนถ่า ก็ใจเย็นอยู่ครับ มันล้มแล้ว <laughs> แม่นเบิดครับ ล้มไปเบิด นี่คือข้าวครับ 10 ไร่ ล้มเกลี้ยงคึก ทั้ง 4 ไร่พุ้นก็ข้าวเจ้า ล้มเกลี้ยงคึกคือกันครับพี่น้อง <laughs> นี่คือเถียงนายูฟ่าครับ ยูฟ่ายูโรครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกครอบครัวครับผม ขอสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ